ศึกดาวรุ่งเกียรติจำรูนเพื่อการกุศลครับคุณพิเชษครับ
มาติดตามกันต่อนะครับ คู่แรกเปิดรายการวันนี้นะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับ ตวงทรัพย์เล็กนะครับต่ออิทธิพร อยู่ในเครือเดียวกับสอสละชีพนะครับ กับรณชัยวิทย์อุบล รณชัยนี่เคยสร้างผลงานนะครับ พลิกเอาชนะน็อก มาได้นะครับได้รับรางวัลอาชีพตอนนั้นไฟนั้นน่าจะมีถึง
มา
ห้าแสน บาทนะครับยังจำกันได้อยู่
ครับห้าแสนสามนะครับวันนั้นก็ยกห้านะครับต่อยนับ
ครับ ครับ
ชนะคะแนน สลาวุธ สอสุนันนะครับวันนั้นนะครับ
ครับ
นะก็ต่อยหมัดเดียวเองนะครับ และครั้งสุดท้ายนะครับก็มาโชว์ฟอร์มเด็ดนะครับพลิกชนะน็อก สาม เอ สมศักดิ์ก่อสร้างนะครับมา เขาบอกว่าไปฝึกที่ไหนมานะครับต่อยหมัดลวงท้องทีเดียวไปเลยครับเอ้า มาแต่ทางด้านของตวงทรัพย์เล็กนี่ก็หมัดแรงนะครับ วันนั้นเป็นรองพรพระสังนี่ก็ต่อยหมัดเดียวเหมือนกันครับชนะน็อกพรพระสังยกสามครับ
ครับนั่นหมายความว่าคู่นี้มีอาวุธหลักนะครับและก็อาวุธหนักด้วยนะครับ ทั้งแข้งทั้งหมัด พร้อมที่จะเผด็จศึกคู่ต่อสู้ เผลอไม่ได้นะครับ ขยับเดินต่อครับ ตวงทรัพย์เล็กนี่รูปร่าง ก็ละไม้คล้ายกับตวงทรัพย์กับแม่นะครับ ญาติ ญาติกันครับตอนนี้อ่ะมาดูครับวันนี้มาลุ้นอยู่ที่มุมด้วยครับ ทั้งตวงทรัพย์ทั้งชูทรัพย์กรรมการสับวางครับ หมัดโดนหมัดขวาครับ
โอ้ย อ่ะมาแล้วนะครับ ฟอร์มหลังอย่างที่คุณเป็กกี้เรียนไว้ เช็คบิลด้วยการใช้หมัดทั้งคู่เลยครับ ต้องมุดเข้าไปครับทางด้านของตวงทรัพย์เล็กนะครับ อืมยังจั่วลมครับทั้งคู่ จังหวะสาดแข้งยาวๆเอาครับ กำปั้นไม่มีรูนวมทวินสเปเชียลต้องต่อยครับ ในเมื่อมีกำปั้นดีกำปั้นหนักต้องต่อยครับไม่ต่อยไม่ได้นะครับ พอขยับต้องถีบเท้าหน้าไว้ก่อนครับตวงทรัพย์เล็ก เจาะล่างคืนครับ รณชัย อ้าวสับคืนคนละดอก เริ่มจากเข้มข้นแล้วครับคุณเป๊กกี้
มาจังหวะแรกกำปั้นกันนะครับ มาเสียวนะครับ มาอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งต่อยนับต่อยน็อกกันเอาช่วงนี้ครับ มาแต่ว่าของแบบนี้นะครับมันหล่นกันได้ครับโอ้โหหมัดขวานะครับตวงทรัพย์เล็ก มาจิ้มเข้าไปที่เต็ม ปากเต็มจมูกเลยเอาบุกเข้าไปอีกทีครับตวงทรัพย์เล็ก รณชัย รอสวนนะครับ หนักแรงด้วยกัน รณชัยนี่อยู่ในชุดเดียวกับของทีมวินอุบลนะครับก็มีวิทยายุทธ กับเสือขาวนะครับมาแต่ว่าทั้งสองวิทยายุทธแล้วก็เสือขาวตอนนี้เปลี่ยนสีเสื้อเป็นสอนนฤมลแล้วนะครับนี่คือรณชัยวินอุบลครับ หมดยกที่สอง
ทุกหมดโศกใช่ไหมคุณพิเชษ
ครับครับ
พวกเรานี่ต้องลอยสักเก้าใบคนละเก้าใบนะ
อ่า อ่า เอา
อ่า
ใส่กระทงลงไปครับ
อ่า อย่าให้กระทงหลงทางกันแล้วกันบนเวทีอ้าวไปต่อครับบนเวที
อ่ะ อ่า อ่าวันนี้
อ่า
ใครใครใครรวยหวย
อ่า
ชูมือขึ้น
อ่า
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 ใครถูกหวยก็เลี้ยงข้าวผมด้วยครับหนึ่งในสามคนนี้แหละครับ ใครที่เสียงใสที่สุดคนนั้นถูกหวยครับ
อ้าวบุกแล้วครับตอนนี้รณชัยวินอุบลนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับเป็นรองนี่ต่อยดีเป็นพิเศษ ดูครับมาจังหวะแข้งซ้ายหน้าตวงทรัพย์เล็ก ยกที่สามแล้วนะครับเกมปะทะขึ้นเข่าขวาเสียบเข่าเข้าไปทีครับ มาทั้งคู่นี่ออกอาวุธทันกันเลยทีเดียวครับพี่เชษ
แหมอีกคนหนึ่งตีต้นขานะครับอีกคนหนึ่งยัดบน ตวงทรัพย์เล็กเสียช่วงนะครับ รณชัยสาดขวาขยับซ้ายไม่ถึง ยังจดห่างกันนิดนึงเอาแข้งซ้ายมาครับเปิดเกมเดินครับ รณชัยดึงจังหวะเอาละครับดูเข้ามุมนี้ครับแข้งขวาครับโดนซ้ายคืน ยังไม่ออกจากมุมครับตวงทรัพย์เล็ก แต่ในเกมนี้ระทึกเลยนะครับมีโอกาสเช็คบินด้วยกันทั้งคู่
เอาครับมาแล้วพลังกำปั้นเอาแล้วครับ ของดีอยู่ที่นวมเอ้ยหัก เสียทรงนิดนึงครับทางด้านของรณชัยวินอุบล ศรีสะเกษส่งเข้าประกวดครับ แดงนั้นเมืองช้างสุรินทร์บ้านเดียวกับพี่บัวขาวเขาด้วยครับตัวซับเล็ก แม่ใครที่เป็น เอฟ ซี ของสอสมหมาย เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคงมีความสุขครับกับทีมงานสอสละชีพ ส่งเท่าไหร่นะคุณเป๊กกี้
ส่งหกครับ
เข้า
ห้า
ห้า
ห้าวินนะครับมาวันนี้เปิดหัวนะครับตวงทรัพย์เล็ก
น่า
อ้าวโดนซ้ายโอ้โหแลกคืนครับปักหลักแรกแล้วตอนนี้มาจังหวะตั้งศอกครับ มาเกมยังขัดขัดเกินเกินอยู่ครับรณชัย หาความแม่นยำครับโอ้ยซ้ายครับตวงทรัพย์เล็ก ตวงทรัพย์เล็กนี่แม่นนะครับเน้นเป้าใหญ่ เตะโอ้โหจังหวะเกี่ยวขาเตะครับคุณนกครับ
อ่ะลุ้นกันต่อครับมีเคาะลำตัว ตัดด้วยซ้ายหน้าตวงทรัพย์เล็กตบซ้ายเอาแล้วครับ หมัดครอสหมัดฮุก ซ้ายหน้าของรณชัยโดนขวาแล้วโดนขวาแล้วโดนขวาแล้วแม่ กะทิ้งบอมด้วยกำปั้นเลยครับ สามหมัดหงายเงิบแล้วครับคุณพิเชษ
จังหวะการสาวหมัดของตวงทรัพย์เล็กนะครับ ได้ลุ้นได้เสียวเลยนะครับ รณชัยโดนกันไปแล้วหน้าหงาย ขยับเดินครับในช่วงปลายยกสามต่อยเอาคืนบ้างครับแม่แข้งขวาครับไม่ถึงก็ไปปลายเท้า เกมบุกของรณชัยยังไม่ไหลลื่นนะครับคุณเป๊กกี้ยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับ
ครับ มาต้องบอกท่าน
โอ้ยโอ้ย
โดนแล้วโดนด้วยแล้วโดนด้วยครับ
ผู้ชมนะครับเอ้าโดนโดนฮุกซ้ายเข้าไปครับ มายังมีลูกเข่าเสียบเข้ามานะครับเอ้าตีเข้าไปครับตอนนี้รณชัย เน้นบัดระยะประชิดครับมาอย่าไปจับเชือกเตะโอ้โหเอ้าโดนฮุกซ้ายทีครับ
เอ้าแม่
มาแม่นเหลือเกินตวงทรัพย์เล็ก
โอ้ โหรอดมาจากใต้ท้องแขนครับ มึนงงครับพักสักครู่ครับ
ยกนี้นะครับติดตามชม ตวงทรัพย์เล็กครับมาหมัดอัปคัตซ้ายแรงศอกคม มากล้าเตะกล้าออกอาวุธนะครับช่วงนี้ทีมงานแคมป์สอสารชีพยิ่งต่อยยิ่งได้ใจนะครับนี่ครับซ้ายรณชัย รณชัยโอ้แม่โดนเข้าไปเจออัปคัตซ้ายครับคุณพิเชษ
แม่ออกหมัดซ้ายขวาสวยนะครับแล้วมีแข้งขวาเติมเข้าไปอีก รณชัยยังดีๆรอกลัวกลัวกล้ากล้านะครับ ยึกยึกยักยัก ทำให้ตวงทรัพย์เล็กชกค่อนข้างง่ายนะครับมาดูในดีกว่าครับรณชัยจะชนะก็ต้องชนะในนี่แหละครับโอ้ยโดนยัดโอ้ยสอง
โอ้
แม่ จะชนะในแต่ว่าตอนนี้โดนเข่าเข้าไปหลายจึกครับ
ตัวเล็กตีตัวใหญ่คุณพิเชษเอาละครับมาหลากหลายครับตัวตวงทรัพย์เล็กนะครับ แม่รณชัยนี่ยึกยึกงึกงึกกักกักอยากได้จักกักหรือเปล่าครับ แม่ขาดขาดเกินเกินไม่ได้นะครับชกมวยต้องตัดสินใจให้เร็วครับจะตีก็ต้องเดินตีเลยครับต้องรวบครับ จะหมัดมั่งจะแข้งมั่งจะเข่าบ้างมันตัดสินใจไม่เด็ดขาดคุณเบกกี้
มารอเขาเรียกว่ารอโบนัส
<laughs>
<laughs> รอยาฉีดนะครับโอ้ย
โอ้ย
เอาบุกเข้าไปครับ มาตวงทรัพย์เล็กนี่ต่อยแบบ ดูครับกาดตกด้วยนะครับตวงทรัพย์เล็ก จังหวะสายตาดีครับมาปิดป้องเอาโอ้ยฟันศอกทีหนึ่งเอาฟันศอก
เฮ้ย โอ้ ย โอ้
โอ้
ย
เป็นไปได้เป็นไปได้
โห
โอ้โหนี่ครับ
แม่
ไม่เรียกว่า ไม่มีปีไม่มีคลุยครับเมฆ
โอ้โห
ไม่ได้ตั้งเขาเลยนะครับ
ไม่มีศอกเขามาเลยทีเดียวนะครับโอ้โห
เออไปได้ยังไงครับศอกดูตอน
อ่า
โอ้โห
ศอกจังหวะนั้นก็ดูเหมือนว่าจะโดนหรือไม่โดนนะครับเออ
ใช่ครับมาจังหวะไปโดนศอกซ้ายนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าๆอีกทีครับมาจังหวะนี้นะครับเปิดหัวคู่แรกนะครับโอ้โหแฟนๆนี่ดูกันอีกทีครับ
แม่คอดไม่มีกำหนดคุณพิเชษโดนโดนโดนศอกนี้เมาแล้วนะครับ
โอ้ย เมาเมาเมาดอกนี้เลยครับ นี่เมาแล้วนะ
อ่า โดนอีกทีโอ้ซึมตั้งแต่
ซ้ายตามไปจริงๆเนี่ย
ซึมตั้งแต่ขวาแล้วนะครับโด้นขวาเข้าไปนี่ซึมนะครับนี่ครับซึมดอกนี้แล้วครับค่อยๆซึมครับ
โอ โอ้โห
ดูยังยักคิ้วแล้วมี
อ่าอ่ามีมีพยักหน้านะ
นี
โอ่้ยพอมีพยักหน้าปั๊บอ้าว
โอ้ลงเปรเลยครับ
แม่ท้าทายครับไปไปหนึ่งดอก
โอ้โหเหลือเชื่อครับประเภทท่านต่อสลบเหมือดครับโดนดอกแรกนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนจะใจดีสู้เสือครับเสือมันก็ตื่นอีกทีครับเปี้ยงเข้าไปซ้ายเรียบร้อยครับ
โอ้โห อ่าอ่า
จบยกสี่